คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะ โดยลักษณะพื้นฐานดวงเดิมเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว ว่าเป็นคนที่อ่อนโยนที่สุด ถ้าจะนับนะในบรรดาเจ็ดวันเกิดนี้ ใครสักคนหนึ่งที่ จะมีความน่ารัก ความอ่อนโยน การรู้จักที่จะ นึกถึงคนอื่น มากๆอ่ะจนบางครั้งหลายๆครั้งนี่ต้องติงคนวันจันทร์ว่า ต้องนึกถึงตนเองบ้างอ่ะ นะ ไอ้ความที่เป็นคนที่รู้จักเสียสละอะไรแบบนี้เลย ก็จะเป็นคนที่ หลายคน เขาให้การ ต้อนรับขับสู้แล้วก็ รักแล้วก็หลงรักในที่สุด <laughs> บางคนรู้สึกน่ารักก่อนแล้วตอนหลังถึงหลงรักคนเกิดวันจันทร์จะมีคนมาแอบรักแอบชอบเยอะ นะเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนน่ารักในในแบบที่อาจารย์พูดมานั่นแหละ ทีนี้สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่า คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะ ถ้ารู้จังหวะชีวิตของตัวเองเนี่ย ก็จะดำเนินชีวิตได้แบบ อ่าเขาเรียกนะไม่ประมาทพลาดพลั้ง อย่างคนเกิดวันจันทร์นะตั้งแต่แรกเกิดมา จนตั้งแต่วัยต้นนะนะ แรกเกิดมาถึงอายุสิบห้าขวบ สิบห้าปีแรกของการมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ เต็มไปด้วยการประคบประหงมจากคนรอบข้างหลายต่อหลายคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ลำบากมาแต่เดิม เกิดมานี่อ่อนๆแอดๆเหมือนกับ จะรอดไม่รอดในทำนองเนี้ย ที่โบราณท่านว่าเป็นคนดวงแรงทำนองนี้แต่จริงๆอาจารย์จะบอกว่าคำว่าดวงแรงนั้นสามารถที่จะ ดูได้จากหลายสิ่งหลายอย่างนะ การอ่อนแอหรือว่า จะรอดไม่รอดตอนเป็นเด็กนี่เป็นแค่หนึ่งในสัญลักษณ์เฉยๆแต่นี่คนเกิดวันจันทร์มีโอกาสสูง คือพวกเด็กเกิดอะไรนะ น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์นะ ตั้งแต่แรกเกิดถึงสิบห้าขวบมีเหตุการณ์ที่ ล่อแหลมต่อ การที่จะ ประคองชีวิตไว้ได้ทำนองนี้ คนเกิดวันจันทร์เจอเยอะมาก คือพูดง่ายๆว่าแรกเกิดมาวันจันทร์นี่ถ้าว่าตามตรงเนี่ยดวงยังไม่ค่อยแข็งนะ แต่ข้อดีก็มีนะข้อดีของ วันจันทร์ในวัยต้นแรกเกิดถึงสิบห้าขวบคือมีแต่คนรุมรักคือโดยหลักเหตุผลใช่ไหม อย่างสมมติทารกแรกเกิดมาเงี้ยจะเป็นเราหรือเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นญาติก็แล้วแต่ใช่ไหมมีทารกแรกเกิดมาแล้ว น่ารักน่าชังหนึ่งละ แล้วก็ แข็งแรงบ้างไม่แข็งแรงบ้างก็ต้องคอยประคบประหงมเป็นพิเศษไง คือประคบประหงมไป จนกลายเป็น เสน่ห์อย่างหนึ่งที่ หลายต่อหลายคนอยากจะ หรือว่าติดใจอยากอยู่ใกล้เกิดวันจันทร์ตลอด มันก็เริ่มแตกเนื้อหนุ่มแตกเนื้อสาวใช่ไหมล่ะตั้งแต่แรกเกิดถึงสิบห้าขวบอ่ะมันเริ่ม แตกเนื้อหนุ่มมานานแล้วล่ะยิ่งสมัยโบราณเนี่ยนะ บางคนสิบห้าขวบนี่ออกเรือนแล้วนะไอ้ที่พวกเราเห็นว่าสมัยนี้แบบโอ้โหเด็กโตเร็วจังหาได้ไหม มาวิเคราะห์เจาะลึกดูจริงๆอ่ะ นะคนตั้งแต่โบราณเนี่ย มีลูกกันตั้งแต่ก่อนยี่สิบเนี่ยเป็นแถวเลย เด็กสมัยนี้ไม่ได้โตเร็วเลยพวกเรา ถ้าเทียบกับสมัยก่อนเด็กสมัยนี้โตช้ากว่าด้วยซ้ำ อ่ะต่อนะ ทีนี้เนี่ย ถ้า เป็นคนที่มีวาสนาดีมาแต่เดิมเนี่ย แรกเกิดถึงสิบห้าขวบจะเป็นช่วงที่เบ่งบานในเรื่องของ ผิวพรรณรูปร่างหน้าตาสมมตินะเราเห็นนะลูกหลานใครนะ ผิวผุดผาดจะสีใดก็แล้วแต่นะ แล้วมีออร่าน่ารัก แบบเนี้ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยคนวันจันทร์ แล้วเรื่องของการเงินการทองเนี่ยถึงแม้ว่าจะรู้สึกลำบากลำบากนะจะมีเข้ามา ไม่ขาดสายเพราะว่าวาสนาชีวิตคนวันจันทร์เนี่ยดีอย่างหนึ่งพวกเรา คือภพชาตินี้เป็นไงไม่รู้นะแต่ภพชาติที่ผ่านมาคนวันจันทร์เนี่ยมีแนวโน้มสูงว่า จะสร้างกุศลนะจะ ช่วยคนมาเยอะ พอเกิดภพชาตินี้มานะเงินจะติดจะขัดนะจะมีเงินเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรไงพวกเรา คือถ้าสมมติเราเราเกิดวันจันทร์ใช่ไหม ในวัยต้น ตั้งแต่แรกถึง สิบห้าขวบเนี่ยเงินมันไม่ได้เยอะอะไรแต่มันมีไม่ขาดแต่พอเริ่มมาสิบห้าถึงยี่สิบสามเนี่ย ช่วงสิบห้าถึงยี่สิบสามช่วงนี้เป็นช่วงสร้างตัวของคนเกิดวันจันทร์เลยนะหลายต่อหลายคนเจอคู่ที่ดีในช่วงนี้ ได้แต่งไม่ได้แต่งไม่รู้นะ แต่วันจันทร์หลายๆคนน่ะเจอคู่ที่ดีในช่วงสิบห้าถึงยี่สิบสามปี แล้วเป็นช่วงที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่จะมั่นคงเร็วกว่าชาวบ้านเขาเลยนะ ถ้ามองนะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย มีโอกาสที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือแต่งงานเร็วในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบสาม คือไม่รู้นะในความคิดของอาจารย์ในช่วงนี้ สิบห้าถึงยี่สิบสาม การแต่งงานของคนยุคปัจจุบันอาจารย์ถือว่าเร็วแล้วนะ คือเราจะไม่เทียบกับที่ผ่านมาเราจะไม่เทียบไปในอนาคต แล้วก็มั่นคงเลยมีแนวโน้มสูงว่าเจอคู่ดีมั่นคงคล้ายกับว่า เคยเห็นคนบางคนแบบ รีบแต่งงานรีบมีลูกมีลูกเสร็จคลอดลูกเสร็จ กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมเหมือน <laughs> เหมือนคนอะไรอ่ะเหมือนคน ไม่เคยมีลูกเลยมาก่อนเลยนะคนวันจันทร์แบบนี้เยอะนะคนวันจันทร์มีโอกาสสูงที่ พอคลอดลูกเสร็จแล้วก็จะเขาเรียกไงนะ กลับมากลับมาเป็นคนที่อ่อนเยาว์อยู่เหมือนเดิม เออ ส่วนวันจันทร์พอ เข้ามาในช่วงของ ยี่สิบสามถึงสี่สิบ เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วง make money เป็นช่วงที่การเงินการทองดีเหลือเกิน อาจารย์จะบอกว่าในช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เกิดวันจันทร์เนี่ย จะรวยนะจะมั่นคงอะก็ช่วงนี้มีโอกาสสูงมาก อาจารย์พูด แบบกระชับสั้นๆนะ ถ้าวันจันทร์จะรวย จะรวยตั้งแต่ช่วงนี้ละ ยี่สิบสามถึงสี่สิบ เนี่ย จะไม่เกินนี้ละ อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเราฟังอยู่แล้วเรา ยังไม่รวยถึงสี่สิบอะมีไหม สมมติว่ามีก็ได้ สมมติว่ามีมันก็มีโอกาสที่เราอ่ะ จะต้องฝ่าฟัน นะฝ่าฟันช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ไปอ่ะ เป็นช่วงที่ จะต้องอดทนให้มาก เพราะว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ของคนเกิดวันจันทร์นั้นน่ะ จะเป็นช่วงที่ จำเป็นจะต้อง ถ้าพูดง่ายๆนะ ถ้าอะไรที่เคยได้มาแล้วล้มไปแล้วเสียไปนะ มันต้องสู้เพื่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยมาเสวยสุขในบั้นปลายชีวิตช่วงห้าสิบ ไปแล้วถึงประมาณหกสิบเก้าเลยอ่ะ ห้าสิบถึงหกสิบเก้าวันจันทร์อ่ะ ถึงจะกลับมาสบายถ้ามองนะเออ อย่างน้อยที่สุดเลยเนาะ มันก็ได้สุขสบายในบั้นปลายชีวิตใช่ไหมอ่ะถ้าเรามองทางโลก การที่อายุครบประมาณหกสิบมันก็คล้ายกับ เกษียณทำนองนี้ใช่ไหมมันก็ควรได้พักผ่อนบนความสุขสบายพอสมควรใช่ไหมนั่นแหละวันจันทร์จะได้อย่างนั้น ตลอดเวลาในการที่เรา จะดำเนินวิถีชีวิตมาเนี่ย เราก็ ต้องมีพร้อมนะ ทั้งความรู้ความสามารถทั้งโอกาสทางด้านการเงิน ทั้งความรักความสัมพันธ์ที่ดี การที่เรารู้ดวงว่าอ๋อไอ้ช่วงที่มันก่อร่างสร้างตัว ตั้งแต่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่มันควรจะมีฐาน ของความรู้ความสามารถและร่ำรวยแล้วสำคัญมากนะ บางคนก็ไปเรียนอยู่บางคนก็ไปหาประสบการณ์ในการทำงานใช่ไหมแต่ช่วงที่จะต้องรวยแล้วคือ ยี่สิบสามถึงสี่สิบ เนี่ย หรือ ยี่สิบสามถึงสี่สิบ ยังรวยไม่ได้อย่างน้อยสุด สี่สิบถึงห้าสิบ เป็นช่วงที่ต้องสร้างตัวแล้วก็เหนื่อยๆลำบากลำบากหน่อย แต่มันก็จะผ่านไปได้เพื่อให้บั้นปลายชีวิตใน ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ไปจนถึง แปดสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่ กิน อะไรนะเก็บกินสิ่งที่เราสร้างมา เราจะเสริมบุญเสริมบารมีอย่างไรก็ได้ วันนี้อาจารย์แนะนำข้อหนึ่งนะ การเสริมบุญเสริมบารมีแบบที่ดีที่สุดชั้นสูงที่สุดเนี่ย คือการที่ให้เราเนี่ยส่งชื่อสกุลน่ะ มาให้อาจารย์นะลงในกะลาตาเดียวกะลาตาเดียวหน้าตาอย่างนี้นะ ในมะพร้าวหนึ่งพันต้นเนี่ยจะมีกะลาแบบนี้ นะ สัก ต้นหนึ่ง ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราอ่ะอยากจะเสริมดวงชั้นสูงสุดเลยเนี่ย อาจารย์จะเอาชื่อสกุลเราเนี่ยมาใส่ลงไปในตารางจักรราศีคือเป็นการเสริมดวงเรา